อ่าสวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเพชรนะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาเล่น Thane นะครับเป็นสายแท้ง ไอ้ Thane ตัวนี้ก็เป็นแท้งตัวแรกนะที่ผมเคยหัดเล่นเลย ตั้งแต่เริ่มเกมใหม่ๆเลยตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่ผมซื้อ โอเคไปดูกันว่ามันจะถึกขนาดไหนนะครับอ่าไปเจอกันในเกมเลยครับ อ่าโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาโชว์ถึกนะ ผมว่าแท้งตัวนี้มันใช้ได้นะผมว่าผมเล่นแล้วเข้ามือสุดอะ มาทาร่าผมเคยเล่นแล้วมันผมเล่นไม่เป็นว่ะ เออสำหรับแท้งตัวนี้ผมว่าผมถนัดสุดแล้ว ก็มาลองกันแล้วกันนะครับว่า พอจะเป็นแนวทางให้คนอื่นไปเล่นตามได้หรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่ามันถึกนะครับ
I'm on my way.
ถึงแม้มันจะ damage ไม่ค่อยมีก็เถอะแต่ ulti แรงมาก ulti โดนทีนี่บวกโอ้โหฟาดทีนี่ ตายเป็นแถวนะครับเลือดน้อยๆ แต่วันนี้เราก็มาเป็นแท้งนะเอามาทนตีนให้เพื่อนนะ ให้เพื่อนยิงฟรี ฟันเข้าไปครับฟันเข้าไป โอ้โหฟันเข้าไป สบายครับ damage แค่นี้รับได้สบาย ยิงไปเลยเนี่ยให้เพื่อนเขายิงฟรีครับ เราก็ รับ damage ให้เพื่อนไป มันรีเลือดเร็วครับตัวเนี้ยใช้ได้เลย ทนครับทนตีนดี เราก็มาเลี้ยง carry นะครับ ถ้า carry เราเกิดเราก็สบาย เราก็ชนให้เพื่อนอย่างเดียว skill มันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับท่าแรกมันก็ไถอะ ไถช่วยเพื่อนได้ทำทางได้ไถทีมันแล้วมันกองกันไง มันกองอยู่ด้วยกันหมดเนี่ยแล้วก็ท่าสองต่อ slow ผมว่า work มากนะ ulti แม่งก็แรงชิบหายเลย เอาเอาเฮ้ย ping ขึ้นยังไงกูชิบหายละสี่ร้อยหกสิบเลย เออโอเคโอเคใช้ได้แหละดีขึ้นมานิดนึง บางทีเซ็งๆก็เล่นโอ้ ping ขึ้น เดินไปตายแม่งทั้งนั้นนะครับประมาณนั้นหงุดหงิดตัวเองเหมือนกันบางที warp กวนตีนไปงั้นนะครับให้มันเข้ามาหาเรา ยังไง โดนไปดิลากไหมลากไม่ติดครับ ถ้าลากติดก็ลากเข้าป้อมฮะ ลากมาดึงลึงดึงมาลุมโซมฮะเมื่อกี้ ให้ป้อมช่วยยิงครับเพราะป้อมมันยิงแรงมากตอนนี้ ผมวิ่งเข้าหาเนี่ยเพราะเลือดผมรีเร็ว อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมมีรีครับผมมีฮิวเขาชะล่าใจครับเรียบร้อยครับ พอเขาเห็นเลือดเราน้อยๆไงเขาก็ใส่เต็มครับเมื่อกี้ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าผมเอาฮิวมาเขาก็ไม่ไม่ได้กดดูไม่ได้อะไร แล้วกลับบ้านไปเอาเลือดก่อนนะครับค่อยมาเปลี่ยนเวรเพื่อน เป็นเงี้ยครับ พอคนเห็นคนเลือดน้อยๆนี่เขาชอบวิ่งใส่ พอป้อม ซีซั่นนี้แบบปรับ patch มานี่โหยิงแบบ ยิงทีนี่เหงือกสั่นเลยอะ
Light, bring us to victory!
นั่นแหละ จะเอาจะเอามันแค้นมันแค้น ตอดดีเหลือเกินนะแต่ถ้า stun ผมเบื่อมากเลย แต่สบายๆครับ damage แค่นี้อ้าว ping ขึ้นสิมึง ping ขึ้นสิปล่อยนะฮะแม่งปล่อยโทรศัพท์เลย สงสัย ping ขึ้นครับ ซวยไปครับ อ่าน่ะจะเอาจะเอา
I fight for the greater good!
กลางไม่มีคนนะครับเดี๋ยวไปช่วยกลางก่อน ไถ ไป
Behind me!
ท่าสองต่อครับอ้ำเข้าไปต่อต่อครับอันติฟาดแม่งไปงั้นอะ ฟาดขำๆครับ เอาเอาเอา โหถ้าแท้งตีกันผมว่าพักนึงอะกว่าจะตายอะ เราก็ไม่เน้นบวก damage เรา ไม่มีครับ
Victory draws near.
ทาร่า damage เขาหนักกว่าเรา คอยประคองเพื่อนครับ แท้งที่ดีต้องรับ damage ครับยิ่งรับได้เยอะเท่าไหร่ก็ทีมก็มีโอกาสชนะครับ เราตาย เรายอมตายเพื่อเพื่อน ได้ครับ
I shall not back down.
แท้งอย่าไปคิดว่าเออกูต้องอยู่กูต้องอยู่ รับไปเลยถ้าทำแล้วเพื่อนรอดก็ทำไปครับ ทาร่าเขากด ulti พร่ำเพรื่อมากเลยนะ ไม่น่ากดเลยเมื่อกี้เขาเขากดเฉยเลยเอ้าเรียบร้อยเลย ตายคู่เลยข้างล่างโอ้ ไงผมไม่อยู่กันเงี้ยแหละ ข้างบนมีประเด็นครับ
Light, bring us to victory!
เอาเอายังไงรอดไหมน่ะ สามแล้วน่ะถอยสิ อืม ถอยช้าไหม ว้าเข้าไปฮิวให้หนึ่งทีโอ้โหอย่างสวยงามส
Attack!
ตันไว้
I'm on it!
ยังไงเรียบร้อยครับโอ้โหผมแม่งโคตรหล่อเลยสไลด์ไปฮิวครับเมื่อกี้ โคตรหล่อ
I'm on my way.
ถ้าผมไม่มานี่ตายหมดแล้วนะเมื่อกี้ เขาไล่เข้าไปในป้อมเลยโอ้โหโคตรเดือดเลยครับ เอาถอยดิเขามาสองตัวแล้ว ยังอีกตายแน่มึงตายแน่กู ช่วยได้แค่นี้นะ
Victory draws near.
อ้ำเข้าไป อ๋อเอาเรียบร้อยครับช่วยได้แค่นี้ โอ้ทาร่ากูห้าวด้วยอือหือโดนเข้าไปเขาสามตัวพวกเอายังไง ลากเข้าป้อมดิลากเข้าป้อมมายิงยิงอันตีไปหนึ่งทีโอ้โห โคตรแรงครับผมบอกให้ โอ้ยถอยมา ไม่ห้าวจังวะเรียบร้อยดิโหยไม่เนี่ยลากเข้ามาโอ้โหแม่งเอายันป้อมยังไงเอายิงกูไม่ลงดิเอากูไม่ลงอะดิตันไปดิมึงต้องตายพร้อมกูเนี่ยเรียบร้อยครับโอเคครับยังคุ้มยังคุ้มอยู่ เห็นไหมโคตรทนเลยไหมผมว่าโห Thane แม่งใช้ได้เลย เลือดเด้งปึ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 ้งเลยอ่ะนี่ขนาดเวลแรกๆนะเดี๋ยวรอมีของก่อน ยิงผมไม่เข้าแน่ เรียบร้อยครับเสียป้อมแน่นอน ไปลุยต่อ
For my realm.
เรียบร้อยครับได้ป้อมกลางคืนมา เราก็เช็คเรื่อยนะมังกรเล็กอยู่ไหมอะไรเงี้ยเอาวิ่งแบบแบบ หน่อย
I shall not back down.
เพราะผมเอารองเท้าวิ่งเร็วนะ เอาเอาเด็กมันเอาอะ เด็กมันเอาอะฟาดแม่งไปทีนึงนี่เป็นไงล่ะรับขวัญรับขวัญไปก่อน เราก็ถ่วงเวลาออกมาให้เพื่อนเพราะว่าเพื่อนเอามังกรอยู่ ออกมาให้มันเห็นครับมันจะได้ไม่กล้า ไอ้แวนมาเว้ยแวนมาถอยเพื่อนถอยฮิวไปแล้วครับ อย่าไปห่วงครับฮิวเลือดเราเต็มก็ไม่เป็นไร ฮิวให้เพื่อนครับเมื่อกี้เพื่อนก็เอามังกรแล้วเลือดเหลือน้อยไง ถ้าเขาเข้ามานี่โอกาสเสียมี ฮิวไปเถอะช่างมันเถอะ รอครับรอรอให้มันมาก่อนไถเข้าป้อมครับสเต็ปเดิม ไป สตันไปเอาเฮ้ยไม่โดนไถเข้ามาฟันฟันเข้าไปโอ้เรียบร้อยรอดไหมนะลาดฟาดไปดิ รอดไหมรอดไหมไม่รอดครับโอ้โห ไหมโอ้โหลุมสองตัวไปไงเอาไม่เข้าสิ เอาพี่ไม่เข้าสิมามา มา จะเอาใช่ไหมเด็กมันเอาอะ
I'm on my way.
เล่นไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เลือดน้อยก็ถอย มีเลือดก็บวกครับ เห็นไหมเลือดแม่งเด้งดีมากเลย
Your tower has been destroyed.
เสียป้อมกลางครับ ฮั่นแน่
Light,
เอาอีก
bring us to victory.
นิดนึงก็เอา นี่เอาไงเอายังไง ไขหมดอะฟาดไปหนึ่งทีตั้มเข้าไปหนึ่งทียังไงซิกแซกหลบซิกแซกหลบยังไง ตันเข้าไปจะไปไหนเรียบร้อยครับโอเค เก็บหมดครับเก็บหมด
Attack!
มันดีเลยไงครับ skill ไถ creep creep ยิงยิงอยู่บางทีก็เคลียร์ creep ไม่ทันแม่งไอตัวรถถังแม่งยิงป้อมแตกครับ ไอ้ไถเข้าไปเลย พอไถไปไกลๆมันก็ยิงป้อมไม่ได้แหละ
Victory draws near.
อ่ะกลับไปเอาเลือดแป๊บ เลือดไม่พร้อมก็อย่าไปบวกมันนะครับไม่คุ้มเลย กลับฐานแป๊บเดียวไม่เป็นไร
I fight for the greater good.
ข้างบนยังไงข้างบน กำลังไปพวก โอเคไม่เป็นไรละ ถือว่าได้เปรียบครับข้างบน ตรงกลางเขาดันมาแล้ว ยังไง
I shall not back down.
จะเอา เปล่าจะเอาเปล่า สตาร์ทเอามาโหสงสัยมันกด skill ผิดนะครับ
Attack!
เรียบร้อยครับปล่อยแฮนด์นะครับ จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมโอ้ตันไม่โดน ยังไงไถเข้าไป อ๋อไถไปแล้วนี่หว่า ตัน ตั้มเข้าไปเรียบร้อยครับ ได้หมัดมาแล้ว
I'm on my way.
ตอนนี้เลือดเด้งฮะเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งเด้งครับ ผมก็แวะๆดูๆนะมังกรมังกรมีใครเอาเอาเจอลิโป้ยังไง ยังไง ฟันฟัน ฟันอ่ะลิโป้เขาหิวครับดูครับพอเลือดผมเลือดน้อยปุ๊บเขาวิ่งใส่อย่างเดียวเลย ฟาดไปหนึ่งทียังไงเขาตามเขาหิวครับเขาหิว หิวก็ต้องลากเข้าป้อมสิอย่างเงี้ยโหตาม step เรียบร้อยครับฟันฟันฟันเลือดน้อยเลือดน้อยมีฮิวพวกมีฮิวเรียบร้อยครับ พวกนี้มันชะล่าใจครับ คิดว่าได้แน่ได้แน่ เรียบร้อยครับเจอฮิวไปปึ้งหนึ่งเรียบร้อยเลย
Light, bring us to victory!
จะไปไหนกันสองตัว รอเพื่อนวิ่งมานะครับเราจะสวน เอาเรียบร้อยดิสวนเลยครับ ตั้มเข้าไปหนึ่งทียังไงฟันฟาดดิฟาดยางยางเลือดมันเยอะเลือดมันเยอะฟาดไปตั้มเข้าไปอะไรวะเกาะอะไรมันขึ้นมาวะนะ ยังไงหนีไปไหนเลือดแค่นี้จะหนีไปไหนไถไปเรียบร้อยครับ ไปไหนละตัวเนี้ยยังไง ฟัน เออเดี๋ยวถอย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 พ่นถอย ถอยฮิวถอยถอย เฮ้ยข้างล่างโดนว่ะข้างล่างโดนว่ะเฮ้ยโหมันก็ยิงยังเลย
Attack!
ยิงฟรีนี่ยิงใหญ่เลยนะ
I fight for the greater good!
ฟันคีปยังฟันไม่ค่อยเข้าเลย เพราะว่าตีเต่านี่คงตีเป็นชาติอะ พอจะได้เนี่ย
Victory draws near.
รอครับเดี๋ยวรอไถไปหาเพื่อน ได้สักตัว แล้ววะต้องได้สักตัว
I shall not back down.
แล้ววะไม่ได้แล้วตัวนี้ถอย ตัวนี้แหละเรียบร้อยอยู่ในดงตีนะครับเรียบร้อยไปหนึ่ง ยังไงยังไงโดนไหมเรียบร้อยไถเข้ามาครับดึงมาลุมโซมลากมาลุมโซมครับโอ้โหชิบหาย ลุมโซมห้าหนึ่งครับเมื่อกี้ เป็นผมปล่อยแฮนด์เลยครับเมื่อกี้ เด็กมันเอาอะโอ้โหมันสไลด์หนี ถอยครับถอยตอนนี้เราไปไหนไปด้วยกันตลอดนะห้าคน เกาะกลุ่มเกาะกลุ่ม
I'm on my way.
ยังไง ไถไปดิเอามันโอ้โหมันมาพอดีเลยฟันไปตั้มโอ้โหเรียบร้อยจะล้าซะหน่อยล้าไม่ได้ เสียงเป็ดเลย เคลียร์คีปครับ บางทีบวกกันจะลืมดูคีปอะคีปแม่งดันป้อมแตก ก็เซ็ง ถอยควาย ตั้ม
Light, bring us to victory.
เราเข้าไปแก๊งกับเพื่อนต่อนะครับ ยังไงจังหวะนี้ ตัวหลังปล่อยฮะปล่อยแฮนด์เลยข้างหลังตายแน่ ตั้มเข้าไป ฟัน ฟันแม่งรอดแล้วแม่งรอดแล้วอ๋อลิโป้ลิโป้มันหิวเด็กมันเอา ฟาดไปหนึ่งทีเด็กมันเอา
I fight for the greater
ฟันทีหัวกระพือครับบอกให้ เอ็กคาลิเบอร์โอ้โห ชอบชอบ เป็นแท้งตัวแรกเลยเล่นแล้วติดใจมากเลยเป็นตัวแรกที่เสียตังค์ซื้อเลยอะ รู้สึกว่าเล่นแล้วมันเล่นง่ายครับไม่ต้องคิดอะไรมากอะ แข็งอะมันเลือดเยอะ เล่นง่ายครับ แค่ รู้ limit ตัวเองพอ คนเข้าคนออกตอนไหน ฟันครับฟันฟันทำอะไรเพื่อนกูเข้าป้อมไปมึงอ่ะเข้าป้อมไปฟันไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับจบครับ โคตรถึกนะบอกให้ตัวเนี้ยอย่ามองข้ามมันนะครับ โอเคครับก็ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็กดติดตามผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ